มาถึงบทสรุปการแข่งเพาะกายของ Ryotho กันแล้วนะครับว่าผมเนี่ยจะได้อันดับที่เท่าไหร่หลังจากที่ผมได้อันดับที่ หนึ่ง ในรุ่น Classic Physique ไปนะครับแล้วรุ่น Men Physique จะได้ที่เท่าไหร่กัน มาดูกันเลยดีกว่าว่าบทสรุปครั้งนี้จะเป็นยังไง สรุปนะครับผมก็คือได้อันดับที่หนึ่งนะครับให้มันสมกับที่ผมตั้งใจมาหน่อยนะเพราะว่าผมก็โคตรจะอยากได้เลยอันดับที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็โพสท่าซูเปอร์แมนไปอีกหนึ่งทีนะครับท่านี้โอ้โหอันดับหนึ่งคือถ้าผมโพสท่านี้ทีไรนะครับต้องเสียงมาเลย แต่เป้าหมายของผมจริงๆนะครับคือไอ้ด้านหลังเห็นปะไอ้เจ้าตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอันนี้มันก็คือดาบนะครับผมไม่ต้องอธิบายหรอกทุกคนก็เห็นรู้อยู่แล้วมันคือดาบ แต่ที่มันพิเศษนะครับก็คือถ้าคุณอยากได้ดาบตัวนี้เนี่ยคุณต้องเป็นแชมป์ก่อน แล้วก็เอาแชมป์ทุกแชมป์เนี่ยมาชนกันคือมันจะมีรุ่นความสูงนะครับรุ่น short รุ่น medium รุ่น tall แล้วก็รุ่น junior ที่ผมแข่งนะครับแล้วเขาจะมาแข่งกันอีกรอบหนึ่งนะว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่ดีที่สุดนะครับของงาน ถ้าคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณก็จะได้ดาบไปนะครับและเป้าหมายตั้งแต่ผมกินไก่แหวะๆมา นี่ก็คือดาบนี่แหละไม่ใช่แค่เหรียญทองนะ ในเมื่อผมได้แชมป์มันแล้วสองแชมป์ผมก็ต้องเอาดาบมาให้ได้ แต่สิ่งที่ยากก็คือผมอาจจะเก่งในรุ่นของผมในรุ่น junior แต่ถ้าผมเจอผู้ใหญ่ล่ะ ผมจะไหวไหม ก็ไม่มีอะไรที่จะรับประกันได้ว่าเราจะได้ดาบ เราก็ต้องโหลดไปก่อนทำทุกอย่างที่ว่าดีที่สุดในตอนนี้ ปั๊มกล้ามเนื้อเพื่อทำให้กล้ามฟูบนเวทีอีกรอบหนึ่งในรอบชิงดาบตอนเย็น คือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะยากมาก เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมาก แต่พอไม่เห็นคู่แข่งในรุ่นอื่นเนี่ยผมก็ใจหวิวๆพอสมควร ผมก็เลยพยายามทำให้เต็มที่ที่สุด หุ่นที่ปั๊มเสร็จ โหลดเสร็จ ก็สมบูรณ์ประมาณนี้เท่าที่ผมได้ในตอนนี้นะ ก่อนขึ้นเวทีก็เก็บสีเล็กน้อยเพื่อความดูดี ก็ถึงเวลาของผมจะได้โชว์แล้ว นี่ออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่แหละครับก็คือแชมป์ของแต่ละรุ่นนะ ก็แต่ละคนเนี่ยก็มีความโหดนะครับ แล้วผมบอกเลย รายการนี้คือรายการธรรมชาตินะครับ ออกมาก็โชว์ท่าบังคับกันไปนะครับ ซ้ายหลังขวา ก็ present กล้ามเนื้อก็ให้กรรมการโชว์นะ ผมก็ทำอย่างเต็มที่ที่สุดนะ แต่ว่าผมขอจบ อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อน รอดู อี พี หน้าในวันพรุ่งนี้ มารอลุ้นกันว่าผมจะได้ดาบหรือเปล่า